สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ด่วนแจ้งเตือน 10 กันยายนเงินเข้าครบเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุผู้พิการ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับถ้าใครติดตามช่องผมอยู่นะครับเมื่อเดือนที่แล้วคงจะทราบดีนะครับว่ากรมบัญชีกลางนะครับได้มีการแจ้งเตือนการโอนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการออกไปนะครับเนื่องจาก มีปัญหาขัดข้องทางเทคนิคนะครับเมื่อผมทราบข่าวผมก็รีบนำมาแจ้งท่านผู้ชมทราบทันทีนะครับแต่ในเดือนนี้นะครับผมได้ทำการเช็คข้อมูลกับทางกรมบัญชีกลางแล้วนะครับปรากฏว่าไม่มีปัญหาใดๆในการโอนเงินของงวดประจำเดือนกันยายนนี้นะครับนี่นะครับปฏิทินการจ่ายเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดปีงบประมาณ 63 นะครับ เดือนนี้คือเดือนกันยายนเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะมีการโอนเงินในวันพฤหัสบดีที่ 10 กันยายน 63 อันนี้คือในส่วนของเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับจะได้รับเป็นเงิน 600 บาทนะครับ ส่วนตกเบิกนะครับหรือเงินจ่ายย้อนหลังอาจจะมีบางคนได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับเพราะอย่างที่ทราบกันนะครับว่าช่วงนี้รัฐบาลเงินมีไม่ค่อยมากไม่อยากจะเรียกว่าถังแตกนะครับแต่ก็คือยืนยันแน่นอนนะครับว่าในเดือนกันยายนนี้ได้แน่นอน เพราะครม.อนุมัติงบกลางเข้ามาให้แล้วนะครับส่วนผู้สูงอายุและก็ผู้พิการนะครับนี่ก็คือปฏิทินการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการ ปีงบประมาณ 63 นะครับก็จะจ่ายในวันพฤหัสบดีที่ 10 กันยายน 63 เช่นเดียวกันนะครับและเดือนนี้ก็คือเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณแล้ว เดือนตุลาก็จะเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณต่อไปนะครับก็ต้องดูปฏิทินของทาง กรมบัญชีกลางนะครับว่าจะโอนวันที่เท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆนะครับในเดือนหน้า ท่านผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะได้รับเพิ่มอีก200 บาทรวมเป็น 1,000 บาทนะครับส่วนท่านผู้สูงอายุก็จะได้เท่าเดิมนะครับก็คืออายุ 60 ได้ 600 นะครับ 70 700 80 800 90 เป็นต้นไปนะครับจะได้ 1,000 บาทเพราะฉะนั้นวันที่ 10 ท่านผู้ชมก็ไปกดเงินกันได้เลยนะครับเท่าที่ตรวจสอบข้อมูลณปัจจุบันนี้นะครับไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ